สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักประจำวันพฤหัสที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรัก ใบแรกได้เป็นพระพิฆเนศนะครับ ใบที่2ได้เป็นท้าววิรุฬหก ใบที่3ได้เป็นเทพธิดาแมงป่อง ในเรื่องของการงานเนี่ยผมมองว่าการงานในวันนี้เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ แต่คุณจะประสบความสำเร็จด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเองเป็นหลักนะครับ ซึ่งงานที่คุณทำอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยวางให้ลูกน้อง หรือว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยทำด้วยตัวเองคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้คุณอย่าเพิ่งปล่อยนะ อาจจะต้องประคับประคองไปซะก่อนนะครับนะค่อยๆตะล่อมตะล่อมเข้าไปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังสำหรับวันนี้นะ คุณจะดีลงานหรือทำอะไรประสบความสำเร็จดี แต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของบริวารใกล้ชิดหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยจะทำพาปัญหาเข้ามาได้ อย่าเพิ่งปล่อยวาง หมายความว่าคุณไม่สามารถที่จะปล่อยวางให้เขาทำงานด้วยตัวของเขาเองได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ แล้วก็อย่าจุกจิกมากจนเกินไปนะครับ ก็ประมาณนึงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีครับสำหรับในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกว่า เงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยไปหน่อยนะครับ เงินส่วนมากจะใช้เงินซื้อในเรื่องของความสุขบำรุงบำเรอตัวเองนะครับนะ การที่จะเอาไปลงทุนหรือทำอะไรเนี่ยอาจจะต้องลงทุนในเรื่องของที่เห็นผลกำไรที่แน่นอนสักนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกว่าความรักเนี่ยเหมือนกับว่าคุณเนี่ยยังไม่สามารถ move on กับเรื่องเดิมๆได้นะครับ ยังยึดติดกับในเรื่องเก่าๆอยู่นะครับ ท่านใดที่เพิ่งเลิกลากันไป ผมมองว่าก็อยากจะให้ใช้เวลาสักนิดนึงในเรื่องของการ move on นะ เพราะดูแล้วเหมือนกับว่าคุณยังยึดติดกับในเรื่องเดิมๆอยู่ ว่าท่านใดที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยจะเอาคนรักเก่ากับคนรักใหม่เนี่ยไปเปรียบเทียบกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ทำงานก็จะบ้างานนะ ทำแต่งานโดยที่ไม่สนใจกับในเรื่องของเขาเรียกว่าไง ไม่สนใจในเรื่องของการที่ว่าคู่ครองคนรักว่าเขาจะเป็นยังไง คู่ครองคนรักเนี่ยจะมาเป็นที่สองรองจากในเรื่องของการงานเสมอๆนะครับ ในเรื่องของคู่ครองคนรัก ท่านใดที่ยังไม่มีคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกันแบบเพื่อนไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ